สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึงโรคของสุนัขสายพันธุ์ชิบะอินุเนาะที่เราเจอได้บ่อย แล้วก็ที่เราเจอได้ ในสายพันธุ์นี้เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อเขามาเลี้ยงเนี่ยนะจริงๆแล้วควรจะต้องมีการศึกษา โรคที่มากับสายพันธุ์นะ และโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เราเจอได้ในสายพันธุ์นี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมา รู้เรื่องของลักษณะนิสัยใจคอของสุนัขพันธุ์นี้กันก่อนเนาะว่านิสัยของสุนัขพันธุ์เนี้ยนะมีนิสัยยังไงนะคะ สุนัขพันธุ์นี้เนี่ยจะมีนิสัยร่าเริง alert นะคะมีความฉลาดนะมีความเป็นนักกีฬาค่อนข้างสูงนะคะถูก เลี้ยงมาเพื่อใช้เป็นสุนัขล่านั่นแปลว่าการออกกำลังกายนะคะสำหรับเขาเนี่ยควรจะต้องมีการออกกำลังกายที่พอเหมาะสำหรับตัวเขา นะคะแล้วก็ควรจะต้องมีการ train นะคะ train ในการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับตัวเขานะ ซึ่งจุดเนี้ยหมออาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะคะนะวันนี้หมอจะพูดถึงในเรื่องของโรคเป็นหลักมากกว่านะ ในเรื่องของ อาหารนะคะเรามาดูเรื่องของอาหารที่สุนัขพันธุ์นี้ต้องการกันจริงๆแล้วก็เหมือนกับสุนัขพันธุ์อื่นเลยค่ะที่ต้องการ สารอาหารที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ คุณภาพอาหารที่ค่อนข้างสูงนะสูงของหมอเช่น คาร์โบไฮเดรตครบโปรตีนครบนะคะไขมันไม่เกินจนเกินไปนะซึ่ง อาหารเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายแบรนด์ตามท้องตลาดให้เลือกสรรนะคะก็เราสามารถดูตามสัดส่วนข้างถุงได้เลยนะคะบวกกับน้ำหนักตัวนะคะของน้องหมา ว่า อาหารเนี่ยนะคะในปริมาณเท่าไหร่ที่จะเหมาะกับน้ำหนักตัวเขาและ ตามสัดส่วนของเขานะหมอต้องบอกก่อนว่าตามสัดส่วนเขานะคะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยณเวลาเนี่ยนะน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้เป็นการบ่งบอก ถึงเรื่องของสุขภาพดีไม่ดีละเราควรจะต้องมีการประเมินเรื่องของสัดส่วนในตัวเขาร่วมด้วยซึ่ง ลักษณะของการให้อาหารในสุนัขพันธุ์นี้นะ ควรจะต้องอาจจะแบ่งให้2มื้อนะหรือ3มื้อแล้วแต่ activity เขาในแต่ละวันนั้นนะคะ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าการให้อาหารปริมาณการให้นะคะก็ควรจะต้องมอนิเตอร์น้ำหนักนะเป็นหลักควรจะต้องมอนิเตอร์สัดส่วนเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะที่เรา เปิดได้ใน อินเทอร์เน็ตเลยนะว่า น้ำหนักเท่านี้นะควรจะต้องได้รับ สารอาหารนะหรือควรจะต้องได้รับปริมาณอาหารปริมาณนี้นะแคลอรี่เท่านี้นะลักษณะอายุเยอะอายุน้อยนะคะหรือต้องการเพิ่มน้ำหนักตัวหรือต้องการที่จะ เมนเทนน้ำหนักตัวนะควรจะต้องให้สัดส่วนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะซึ่ง อันเนี้ย ก็จะต้องมีการปรึกษาสัตวแพทย์นะคะว่า ปริมาณอาหารสำหรับน้องเขาไซส์ตัวน้องน้ำหนักน้องเนี่ยควรจะต้องให้ปริมาณเท่าไหร่เนาะขอให้มันเกิดความ balance นะคะ จะมาพูดถึงโรคนะคะที่เจอได้ในสุนัขสายพันธุ์ชิบะอินุเนาะ ก็หมอจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มที่เป็นโรคทางพันธุกรรมที่เจอได้นะในสุนัขสายพันธุ์นี้นะคะก็คือโรค GM1 Gangliosidosis เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกันนะคะแต่จะไม่ได้ลงลึกมากนะเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะคะอันที่2ก็คือว่าโรคที่เราเจอได้นะที่มากับ พันธุ์นี้นะและมีโอกาสนะหมอบอกว่ามีโอกาสถ่ายทอด ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะเนาะก็คือพวกกลุ่มโรคกระดูกนะคะโรคของฮอร์โมนนะโรคของ ดวงตานะคะแล้วก็โรคของภาวะภูมิแพ้โรคลมชักต่างๆนะคะ เรามาพูดถึงโรคแรกกันนะโรคแรกเนี่ยนะ ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะคือมันเจอไม่ได้บ่อยหรอกมันเป็น rare case มากแต่ว่า เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับ genetic ของสุนัขสายพันธุ์นี้เลยโดยตรงนะคะซึ่งโรคนี้นะเป็นโรคที่เขาเรียกว่า GM1 Gangliosidosis นะเป็นโรคที่ เกี่ยวข้องกับระบบประสาทโดยตรงของสุนัขสายพันธุ์นี้ถ้ามี genetic ที่มัน ทำให้เกิดการขาดนะตัวเอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดสุนัขเนี่ย เป็นโรคนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือมันมีการสะสมของคาร์โบไฮเดรตนะในเซลล์ประสาทเยอะเกินทำให้เกิดการส่งกระแสประสาทที่มันผิดๆหรือว่า เกิดอาการของระบบประสาทขึ้นนะคะซึ่ง เราเนี่ยมักจะเจอในลูกสุนัขนะ ที่ เริ่มมีอาการนะตั้งแต่อายุประมาณ3เดือนขึ้นไปนะก็จะเริ่มเกิดอาการอ่อนแรงเดินไม่ได้หรือเริ่มเดินเซ และอาการจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีโอกาสอยู่ได้จนถึงอายุนะ12เดือนไปจนถึงอายุ15เดือนและเสียชีวิตนะมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงนั่นแปลว่า หากสุนัขเนี่ยที่ ออกมาแล้วลูกสุนัขออกมาแล้วแล้วมีอาการทางระบบประสาทเลยเนี่ยนะหมอก็จะแนะนำว่าโอเคอาจจะต้องพาไปตรวจนะคะกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญระบบประสาทแล้วว่า เอ๊ะน้องเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคนี้ไหมเพราะ การเป็นโรคนี้นะมันเกิดขึ้นจากการที่เจเนติกเขาเนี่ยยีนเขามันผิดปกตินะก็จะไม่แนะนำให้ ผสมพันธุ์ต่อละ นะคะ เนาะ อาการของโรคนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปแหละว่า จะเกิดการทรงตัวที่ผิดปกตินะคะ แล้วก็มองไม่เห็นฉับพลัน เนาะ เรามาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นช่วงอายุของ ลูกสุนัขนะคะ ที่ ตั้งแต่อายุ 1 เดือนนะไปจนถึงอายุ 13 เดือนในชิบะนะ ที่มีโรค GM1 Gangliosidosis นะคะ หรือโรคภาวะขาดเอนไซม์ย่อย คาร์โบไฮเดรตเนาะ อันนี้หมอเรียกสั้นๆนะ เป็นภาษาไทยนะคะ ก็อาการเนี่ยนะ มันมักจะแสดงเนี่ยตั้งแต่อายุ 3 เดือนขึ้นไปนะ ประมาณ 4 เดือนเราจะเริ่มเห็นแล้วว่า เขาจะเริ่มมีอาการเดินเซนะ 6 เดือนจะเดินเซมากขึ้นนะ หรือเริ่มทรงตัวไม่ค่อยได้ 9 เดือนนะ จะเริ่มเดินไม่ได้แหละ พอ 11 เดือนเนี่ยก็จะเริ่มมองไม่เห็นนะ แล้วก็ขยับได้น้อยลงนะคะ ตัวไหนที่อยู่จนถึงอายุ 13 เดือนหรือปีกว่าเนี่ยนะ ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงมากๆนะคะ เกิดการเสียชีวิตโดยฉับพลันนะคะ จากภาวะที่ระบบประสาทเนี่ยมันถูกทำลายเนาะ ก็แนะนำนะคะว่าสุนัขที่เป็น มีเขาเรียกว่ามีอาการเหล่านี้นะ ตั้งแต่ อายุน้อยๆนะ ควรจะต้องรีบไปตรวจกับสัตวแพทย์นะ ระบบประสาทนะ โดยตรงนะคะ อาจจะมีการส่งทำ MRI นะ หรือมีการตรวจเลือดเพื่อ check up นะคะ ดูว่ามีโอกาสนะที่จะเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ ในเมืองไทยมันอาจจะยังไม่ได้มี การตรวจนะ เหมือนเมืองนอกว่าเป็นการตรวจ PCR หรือตรวจ หายีนนะ แต่ว่ามันก็จะมี เอาซอร์สที่เขาอาจจะรับนะ ส่ง ไปตรวจต่างประเทศนะคะ ก็ โอเค อันเนี้ยก็คอยหาข้อมูลกันนะคะ หรือถามคุณหมอที่เขาเชี่ยวชาญระบบประสาทนะคะ เนาะ โรคต่อมานะคะ เป็นโรคของระบบโครงสร้างนะ ที่ โดยส่วนตัว ของหมอเองเนี่ย หมอก็จะเริ่มเจอได้บ่อยละในชิบะนะ ซึ่ง เจอทั้ง ที่เป็นโรคลูกสะบ้าเคลื่อนจากภาวะกล้ามเนื้อน้อย นะ 2 คือ เจอจากภาวะการกระแทกนะคะ 3 ก็คือเจอจากภาวะ พันธุกรรม ซึ่งทั้ง3อันเนี้ยนะ มันจะต้อง ตรวจอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ ควรจะต้องมีการสอบถามนะ ประวัติพ่อแม่พันธุ์เขาอะไรเงี้ยว่า มีประวัติเป็นไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วโรคเนี้ยสามารถคัดกรองได้ตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่อายุ 2 เดือนนะคะ ขึ้นไปหรือตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปนะ จากการคลำนะคะ โดยหมอผู้เชี่ยวชาญนะ แล้วก็ จะได้ ดูด้วยว่าโอเค ประเมินกันว่าในอนาคตเนี่ยนะตัวที่มีปัญหาเรื่องลูกสะบ้าเคลื่อนหรือลูกสะบ้าหลวมเนี่ยต้องทำอะไรไหมนะหรือสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรกันแน่มันอาจจะไม่ได้เป็นจากพันธุกรรมก็ได้นะบางตัวเป็นจากการกระแทกก็ได้ นะคะเนาะ โอเค ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่ เรามาดูกันว่าลูกสะบ้าเคลื่อนเนี่ยไอตัวลูกสะบ้าเนี่ยที่เขาเรียกว่าพาเทลล่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ลูกสะบ้าเนาะมันก็อยู่ตรงหัวเข่าสุนัขนะคะตรงที่หมอวงเอาไว้ให้ นะก็เวลาการตรวจนะคะก็จะเป็นการคลำนะหัวเข่านะคะเพื่อดูว่าลูกสะบ้ามันเคลื่อนออกจากร่อง ได้หรือเปล่านะคะเนาะ โรคถัดมานะคะเป็นโรคของระบบโครงสร้างนะคะเช่นกันนะ โรคนี้นะคะ จะเรียกว่าโรคข้อสะโพกเสื่อมหรือการเจริญผิดปกติของเบ้าข้อสะโพกนะคะในภาษาอังกฤษเรียกว่าโรค hip dysplasia นะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะในสุนัขพันธุ์ใหญ่นะคะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยก็เจอได้นะในสายพันธุ์ชิบะอินุนะคะนั่นแปลว่า เราจำเป็นจะต้องมีการคัดกรองโดยการเอ็กซเรย์สะโพกนะคะ โดยปกติแล้วนะ ตามหลักการของ OFA นะ OFA คือองค์กรที่เขา เอาไว้ใช้ยืนยันนะคะเรื่องของภาวะ โรคข้อสะโพกนะคะจากการเอ็กซเรย์เขาก็จะมี เอกสารรับรองนะคะแต่ ก่อนที่จะได้เอกสารรับรองว่าน้องเป็นไม่เป็นนะคะ นะเขาก็จะมีให้ วางยาเพื่อเอ็กซเรย์นะคะและคำนวณข้อสะโพกนะคะและประเมินนะว่าข้อสะโพกเนี่ยนะคะอยู่ในระดับไหนเกณฑ์ดีไม่ดีนะคะ ซึ่งนะ การเอ็กซเรย์นะคะแบบ OFA นะ หรือ แบบที่เราต้องการเอกสารเนี่ยนะจำเป็นจะต้องวางยานะคะทำแล้วก็ จำเป็นที่จะต้องใช้สัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะในการทำและรับรองนะคะเนาะแต่นะ จริงๆอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะในบางกรณีนะที่แบบเราไม่ได้ต้องการเอกสารยืนยันใดๆนะคะ ก็จะแนะนำให้เอ็กซเรย์ เช็คนะคะทั่วๆไปก่อนโดยที่ไม่ต้องวางยานะคะถ้าสุนัขนะ จัดท่าได้นะคะและสุนัขเนี่ยนะ ไม่ เขาเรียกว่า ให้ความร่วมมือกับการเอ็กซเรย์นะคะก็จะแนะนำให้เอ็กซเรย์ทั่วๆไปนะคะซึ่ง การเอ็กซเรย์นะเพื่อเช็คข้อสะโพกนะคะ จะแนะนำให้เอ็กซเรย์ตอนอายุ1ขวบขึ้นไปเนื่องจากว่าในสภาวะที่1ขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะกระดูกนะมีการเจริญเติบโตที่ สมบูรณ์แล้วนะคะนั่นแปลว่าการเอ็กซเรย์เช็คก่อนอายุ1ปีนะคะมีโอกาสที่ ผลที่จะออกมาเนี่ยนะมันยังบอกไม่ได้ 100% นะคะแต่ก็สามารถบอกได้คร่าวๆแหละ นะ แต่ก็จะแนะนำให้เอ็กซเรย์ที่1ปี2ปีนะคะอีกทีหนึ่งนะเพื่อจะ recheck ว่าโอเคน้องมีโอกาสเป็นไหมนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสเป็นนะการเอ็กซเรย์เช็คนะคะ ที่อายุ4เดือน5เดือน6เดือนหรืออายุก่อน1ปีเนี่ยนะอย่างน้อยมันจะได้พอบอกได้ว่า เขามีโอกาสเป็นไหมและเราจะจัดการกับเขายังไงในอนาคต นะคะและคนนี้เนี่ยนะ ไม่ควรที่จะผสมต่อนะคะเพื่อลดโอกาสนะ การแพร่ไปให้ลูกหลานนะคะเนาะ มาพูดถึง โรคนะอีกโรคหนึ่งนะที่เป็นโรคกลุ่มฮอร์โมนนะคะที่เราเจอได้ในสุนัขสายพันธุ์นี้เหมือนกันนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็น predisposing breed นะก็คือโรคที่เจอได้ในสุนัขสายพันธุ์นี้นะ ก็เขาเรียกว่าโรค hypothyroidism นะคะหรือภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะต้องบอกก่อนว่าสุนัขพันธุ์นี้เจอได้นะเจอโรคนี้ได้แต่อาจจะไม่ได้เจอเยอะนะคะซึ่ง โรคภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนคนตรงที่ว่าแบบกินไอโอดีนน้อยหรือกินเกลือน้อยนะคะแต่ว่า โรคนี้นะเกิดจากการที่ มีภาวะระบบภูมิคุ้มกันนะคะ บกพร่องนะทำให้เกิดการอักเสบของตัวต่อมไทรอยด์นะคะทำให้เกิด การผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยที่ผิดปกติไปนะ ในสุนัขนะคะที่เป็นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะ มักจะมีอาการนะน้ำหนักขึ้นนะคะโดยที่แบบ activity เท่าเดิมหรือ activity ต่ำลงนะคะ2คือ มีภาวะ ขนแห้งขนร่วงนะคะผิวหนังแห้งนะคะ ขนร่วงแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะมีการติดเชื้อผิวหนังนะซ้ำไปซ้ำมานะคะพวกนี้เนี่ยนะก็อาจจะสงสัยได้ว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะการตรวจนะคะวินิจฉัยนะก็ควรจะต้องมีการตรวจจากเลือดนะคะหมอก็จะแนะนำว่าเวลาที่เราไป check up เนี่ยนะทุกปีหรือทุก2ปีเนี่ยนะคะจริงๆแนะนำให้ตรวจฮอร์โมนไทรอยด์ร่วมด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการคัดกรองนะคะว่าน้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการสร้างไทรอยด์หรือเปล่านะ โรคอีกโรคหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับ สุนัขสายพันธุ์นี้นะคะก็คือโรคต้อหินหรือภาวะกลอโคมานะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันเริ่มมี รีเสิร์ชหรือมีงานวิจัยแล้วว่า ในสุนัขสายพันธุ์ SHIBAINU เนี่ยนะคะเราเจอ ยีนนะที่มันส่งผลนะต่อเรื่องของ โรคกลอโคม่าหรือโรคต้อหินนะคะเนาะก็โรคต้อหินหรือโรคภาวะกลอโคม่าเนี่ยนะเป็นโรคที่ เขาเรียกว่า ทำให้เกิดนะแรงดันที่ตาเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะอาการที่เราจะเห็นเด่นชัดเลยคือ ตาโปนกว่าปกตินะอาจจะข้างหนึ่งหรือสองข้างนะคะและ มองไม่เห็นฉับพลัน นะ ซึ่ง ถ้าเป็นโรคต้อหินนะที่เกิดขึ้นจากพันธุกรรมนะคะส่วนใหญ่มักจะนะไม่มีปัญหาโรคแทรกซ้อนอื่นๆและ เป็นได้ทุกช่วงอายุ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการตรวจร่างกายนะตรวจเช็คสุขภาพนะควรจะต้องมีการสังเกตเรื่องของภาวะตาเขาด้วยว่าเอ๊ยยังมองเห็นปกติไหมนะคะหรือถ้าเริ่มมีตาโปนหรือมองไม่เห็นฉับพลันนะควรจะต้องพบหมอเฉพาะทางนะพบสัตวแพทย์เฉพาะทางโรคตาละนะคะเพื่อให้เขาเช็คว่า เอ๊ะน้องมีเรื่องของภาวะโรคนี้ร่วมด้วยไหมนะคะเพราะอย่างที่บอกแหละว่าสุนัขสายพันธุ์นี้ นะมีโอกาสเจอโรคนี้ได้เหมือนกันนะคะ มาพูดถึงอีกโรคหนึ่งนะคะที่เราเจอได้บ่อยเหมือนกันนะในสุนัขสายพันธุ์นี้นะโดยส่วนตัวหมอเองหมอก็เจอเหมือนกันหลายหลายตัวเหมือนกันที่ เป็นโรคภูมิแพ้นะในสุนัขสายพันธุ์นี้นะคะก็ภูมิแพ้เนี่ยนะโดยทั่วๆไปนะคะที่เราเจอในสุนัขนะมันจะแบ่งออกเป็นทั้งภูมิแพ้อาหารนะ ภูมิแพ้เห็บหมัดนะคะ ภูมิแพ้สิ่งแวดล้อมนะซึ่งอาการภูมิแพ้เหล่านี้นะ จะออกอาการคล้ายๆกันทางผิวหนังนะเกิดอาการคันโดยไม่ทราบสาเหตุนะเกิดอาการติดเชื้อที่ผิวหนังซ้ำไปซ้ำมานะคะขนร่วง นะแล้วก็กินยารักษาแล้วก็กลับมาเป็นอีก นะคะ โรคของโรคภูมิแพ้เนี่ยนะหมอก็จะแนะนำว่า ให้ไปพบสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เกี่ยวข้องกับโรคผิวหนังโดยตรงนะเขาจะทำการคัดกรองนะทำการแยกหาสาเหตุว่าน้องแพ้อะไรกันแน่ นะคะ อาจจะแพ้อาหารนะแพ้หมัดนะหมัดแมวนะแพ้สิ่งแวดล้อมนะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเนาะ ก็การรักษานะคะสำหรับโรคภูมิแพ้ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุว่าน้องแพ้อะไร นะคะเนาะ ต่อมานะโรคลมชักนะคะโรคลมชักเนี่ยจริงๆแล้ว ในสุนัขสายพันธุ์ชิบะนะก็เป็นสุนัขที่ เจอโรคลมชักได้เหมือนกันนะจากการที่หมอหาข้อมูลนะคะ ใน หลายๆข้อมูลนะก็เป็นโรคที่ มีโอกาสถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ โรคลมชักเนี่ยนะมักจะเจอนะได้ในอายุนะ6เดือนถึงอายุ3ปีนะ ซึ่ง จริงๆแล้วโรคลมชักเนี่ยนะถ้าสุนัขมีอาการชักเนี่ยนะ จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะฟันธงได้เลยว่าน้องเป็นโรคลมชักนะ จะต้องจำเป็นต้องพาไปหาสัตวแพทย์เพื่อวินิจฉัยแยกสาเหตุของการที่เขามีอาการชัก นะคะเพราะสาเหตุของอาการชักนั้น มีหลายสาเหตุมาก นะ ก่อนจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคลมชักนะคะ เราควรจะต้องวินิจฉัยโรคระบบเลือดหรือโรคระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันไปด้วย นะคะ ถึงจะตัดได้ว่าน้องเป็นโรคลมชักจริงๆนะคะซึ่งถ้าน้องเป็นโรคลมชักจริงๆนะ เป็นโรคลมชักจริงๆด้วยตัวเองหรือโดยที่ไม่มีโรคอะไรมาแทรกซ้อนเนี่ยนะ อันเนี้ยหมอก็จะไม่แนะนำให้ผสมต่อแหละ นะคะเพราะว่ามันมีโอกาสนะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน นะ อาการของโรคลมชักนะหรืออาการชักในสุนัขนะคะ ก็คือจะมีอาการ ตั้งแต่นะ ปั่นจักรยานไม่รู้เรื่องนะคะงับอากาศนะคะอึราดฉี่ราดเนาะบางตัวมีอาการแค่ปากกระตุกหน้ากระตุกเฉยๆนะคะ ถ้าเริ่มมีอาการเหล่านี้นะโดยที่สุนัขไม่รู้สึกตัวหรือรู้สึกตัว ไม่ 100% นะคะให้รีบพาไปพบสัตวแพทย์โดยทันทีนะคะ เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการตรวจสุขภาพนะสำหรับสุนัขนะและการรู้นะคะ โรคที่เกิดขึ้นได้ในสายพันธุ์ต่างๆนะ เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า เมื่อเกิดโรคขึ้นแล้วนะคะ เราควรที่จะต้องทราบว่าควรจะต้องทำอะไรเป็นสเต็ปถัดไปนะ และควรจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายยังไงนะคะเพื่อที่จะดูแลเขานะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะอยู่กับเราไปได้นานๆนะคะจริงๆแล้ว หมอจะแนะนำว่า ควรจะต้องมี health check นะ health check ของหมอเนี่ยหมายความว่าควรจะต้องมีการพาน้องไป check up ทุกปีนะ โดยโปรแกรมอาจจะตรวจพื้นฐานเช่นตรวจเลือดนะตรวจหูตรวจสภาพตานะคะเพื่อดูโรคต่างๆที่มีโอกาสนะที่จะเกิดขึ้น กับสายพันธุ์นั้นๆได้นะคะและในสุนัขสายพันธุ์นี้นะเราต้องบอกก่อนว่า อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นอะว่าเขาเป็นสุนัขที่ alert และต้องการการออกกำลังกายค่อนข้างเยอะนะบวกกับ เป็นสัญชาตญาณนักล่านั่นแปลว่า คนที่เลี้ยงนะคะจำเป็นที่จะต้องมีเวลาพาน้องออกกำลังกาย เพื่อปลดปล่อยพลังงานตัวเองออกมานะคะและการกินอาหารควรจะต้องทำให้สมดุลกับการออกกำลังกายสมดุลของหมอคือ น้ำหนักตัวและ สัดส่วนของมวลกล้ามเนื้อนะคะและไขมันนะมันจะต้องไปด้วยกัน นะไม่ใช่ว่า กินอาหาร2มื้อนะ ตามน้ำหนักข้างถุงนะ แต่ออกกำลังกายเยอะมากเช้ากลางวันเย็นนะปรากฏพอมอนิเตอร์น้ำหนักอีกทีหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งหรืออีก2อาทิตย์กลายเป็นน้ำหนักลงอ่ะอันเนี้ย จำเป็นจะต้องเพิ่ม ปริมาณอาหารให้เขาแหละ นะคะเพราะ activity เขาเยอะเกินนะหรืออาหารนะมันไม่สมดุลกับ activity เขา นะคะเนาะซึ่ง อาหารการออกกำลังกายนะจำเป็นนะต่อระบบโครงสร้างเขามากๆนะคะเพราะถ้า เกิดความไม่สมดุลสิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อจะหายไปค่อนข้างเร็ว นะแล้วโรคระบบโครงสร้างต่างๆนะ ที่หมอพูดไปตอนต้นเนี่ยนะมีโอกาสแสดงอาการได้เร็ว นะคะ หรือ นะทำให้เราสับสนนะกับโรคที่ เป็นโรคระบบโครงสร้างนะเช่นทั้งโรค เจ็บข้อสะโพกนะโรคของเรื่องของลูกสะบ้าเคลื่อนก็ตามนะคะ ก็จะมีโอกาสเป็นได้ง่ายนะทำให้เราเกิดความสับสนว่าเฮ้ย ไอ้ที่เขาเป็นลูกสะบ้าเคลื่อนเนี่ย เฮ้ยมันมาจากการที่แบบ พ่อแม่เขาเป็นหรือเปล่า นะซึ่งหมอเจอได้ค่อนข้างบ่อยเลยว่า กินอาหารไม่ถึง กล้ามเนื้อบริเวณหัวเข่าเล็กนะ และ เดินผิดท่านะคะแล้วทำให้ตัวลูกสะบ้าเนี่ยนะมันเกิดการหลวมเกิดขึ้น นะคะอันไอ้กรณีเนี้ยก็คือแค่ปรับอาหารเองนะลูกสะบ้าหรือปรับการออกกำลังกายนะลูกสะบ้ามันก็เริ่มกลับมาแน่นแล้ว นะคะ หรือ in case บางเคสเนี่ย เจ็บข้อสะโพกเดินแล้วแบบเจ็บข้อสะโพกเลยแต่เอ็กซเรย์ปรากฏไม่มีอะไรข้อสะโพกสวยดี นะคะปรากฏพอจับจากการตรวจเนี่ยปรากฏว่ากล้ามเนื้อค่อนข้างเล็กและสุนัขค่อนข้างผอม นะคะการปรับอาหารนะให้มันสมดุลกันเนี่ยนะมันก็จะช่วยตรงนี้ได้เหมือนกัน นะคะเนาะ ก็ อันนี้นะคะเป็นเว็บไซต์นะคะ ที่ ให้ข้อมูลนะคะทั้งหมดที่หมอ ได้พูดถึงนะ ซึ่งเราสามารถหาอ่านได้นะคะในรายละเอียดนะคะของโรคนะที่เป็นไปนะการดูแลนะคะรูปภาพที่หมอเอามาแสดงให้เห็น นะคะเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลเกี่ยวกับโรคเนี่ยนะมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะแต่นี้หมอสรุปคร่าวๆทั้งหมดมาให้นะคะแล้วก็เลือกข้อมูลที่ มีความน่าเชื่อถือมากๆนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะ